สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาประกอบเกียร์ ประกอบ ประกอบทดสอบแล้วก็ส่งนะครับ อุปกรณ์ นะครับ มอเตอร์ทั้งมอเตอร์ ทั้งเกียร์ทั้งเฟืองท้าย เฟืองหน้าเพลาหน้าเพลาหลัง มี ตัวแหนบมีอุปกรณ์สำหรับทำรถ โฟร์วิน สี่ ดับเบิลยู ดี ของเตรียมอุปกรณ์วันนี้มีของที่ จะต้องส่งเป็น ของ ตอนนี้ ใช้มอเตอร์โซลาร์เซลล์ มอเตอร์โซลาร์เซลล์ทำงานแล้วมีเสียงกวนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรา มาดูของนะครับที่จะแพ็คส่ง เป็นเฟืองท้ายเฟืองหน้าเพลา เพลาข้างเฟืองท้ายเพลาหน้า นะครับ ของคุณ ในนะครับ ตรงนี้เราก็มี ตัวที่จะต้องส่งคือเพลาหน้า คอม้าดิสดุมดิสนะครับเดี๋ยวเราไป เอาดุมดิสมา แกะ ประกอบนะครับ เพราะว่ามันจะต้องประกอบไม่งั้นมันไม่ได้ อุปกรณ์ไม่ครบนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ตัวเรา คอม้า คอม้า ดิสนะครับ สี่รูร้อยอย่างดีเลยนะครับนำเข้า นะครับตัวนี้ของมาถึงแล้วนะครับเราก็เตรียมจัดส่งให้กับสมาชิกเลยนะครับ pre-order เราต้องเอาตัว ตัวนี้ออก ไปนะครับคู่หน้า เราต้องเอาดิสไปใส่ แล้วเราถอดดิสไป ครับ ว่าดิสมันต้องใช้ดิส ไม่มีดิสไม่ได้ เดี๋ยวไฟแสงสว่างพอไหมเนี่ย แสงสว่างน่าจะพอแต่ว่ามันยังไม่ค่อยดีเนาะ นิดนึง มีสว่างจ้า ช่วยได้หน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเราเอา เฟืองหน้าก่อนเพลาหน้า เพลาหน้ายังไม่ครบ เพลาหน้าดิสเบรกไม่ครบนะครับ พัดลมนิดนึงร้อน เสียงพัดลมจะดังหน่อยนะครับพัดลมมันร้อน มันดัง ตัวนี้ หกเหลี่ยมอีกต่างหาก เอาออกไม่ได้ต้องเป็นหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมนะครับตัวนี้ ตัวนี้ดม ล้อหน้า
อยู่ที่โอ้ยังดู
โอ้นี่ก็ล็อก เราไปเอาน็อต ไม่ใช่นะครับ นี่นะครับปั๊มเบรก ก็ไปใส่ เดี๋ยวเราเอาน็อตมา น็อตสั้น สั้นๆเลยนะ เอาก่อนนิดเดียวยาวมากไม่ได้นะครับ ยาวมากมันจะยัน ยาวมากมันจะยันไอ้ ตรงไอ้ มันจะไปยันแผ่นเบรก ก็ต้องมีการ ย้าย ไปสภาพเขาเรียกว่าอุปกรณ์เขามาไม่ครบเนี่ยมาแบบเป็นชิ้นๆเราก็มีหน้าที่ประกอบแยก แยกอะไร ประกอบให้เป็นชุดนะครับเวลาเราสั่งมาเราสั่งมาเป็นชิ้น สั่งมาเป็นอย่างๆแล้วเราก็เอามาประกอบ ท่านก็จะได้ไปเป็นชุด นะครับพอได้ไปเป็นชุดมันก็จะ ทำให้ สมประกอบ นะครับ ทำให้สมประกอบ มันไม่สมประกอบก็ทำให้สมประกอบ ตอนนี้ เบรก ดิสเบรกนะครับเวลาติดติดตั้งดิสเบรกเนี่ย สิ่งสำคัญเลยก็คือ ตัวนี้นะครับเนี่ยจะเห็นตัวนี้ก็ขึ้นข้างบนด้านบนนะครับเป็นตัว ไล่น้ำมันเบรก นะครับ เวลาท่านทำเสร็จท่านก็ต้องไล่น้ำมันเบรกนะครับต้องมีถ้วยรอเอาสายจุ๊บออกแล้วก็หมุน ไล่น้ำมันเบรกเก็บน้ำมันเบรกเก่าไว้ใช้ อย่าทิ้ง นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ดี น้ำมันเบรกที่ทำนี่มันยังไม่ได้ใช้เลย น้ำมันเบรกใหม่ ดิสเบรกเวลาติดก็ต้องติดตั้งให้ center มันอยู่ตรงกลางนะครับ เวลาบีบ บีบก็คือทางไอ้ตัว ตัวปากคีบเนี่ยตัวบีบมันจะบีบพอดีนะครับ ตึงมากเดี๋ยวน็อตขาดอีก นะครับ ขาดแล้วไม่ดี เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับ เพลาหน้า ทำเพลาหน้าเรียบร้อย เพลาหน้าต้องใส่สายเบรกด้วย เหมือนเดิมนะครับเรามีหน้าที่ผสมก็ต้องผสม มาผสมกันให้มันใช้งานได้ ร้อนเป็นพิเศษเลยวันนี้ เบรก ดิสเบรกเบรก น้ำมันเบรกน้ำมันนี่เราต้องไล่ไล่บีบ ไล่น้ำมัน คลายน็อตออก โอ้น้ำมันพุ่งปี๊ดเลย น้ำมันพุ่งเลยนะครับอันนี้ คือเขา ใส่น้ำมันมาแล้ว ตรงนี้สมาชิกก็ต้องไป เรียกว่าต้องไปไปไล่น้ำมันกันใหม่นะครับ น้ำมันเริ่มพุ่งกระจูดกระจูดกระจุยเลย น้ำมันกระจาย ตรงนี้เป็นเพราะว่า เขาตั้งเบรกไว้แล้วน้ำมันมันก็เลยกระจายนะครับแล้วก็ ใส่เรียกว่าใส่นี่ไว้แล้ว ความยาวเท่ากันเนาะ ตัวนี้ก็เป็นลูกเบรก เป็น ปั๊มเป็นเบรกตัวลูกนะครับตัวที่ใส่ ตัวล่าง ก็เก็บไว้ก่อน แล้วเราก็ไป ใส่ตัวถัดไปนะครับ ปั๊ม นี่น้ำมันน้ำมันเยอะนะครับตรงนี้ เรา ผมจะใส่ผิดเส้นแล้ว เอาเส้นยาวไว้ด้านหน้า เส้นสั้นไว้ด้านหลัง ถึงจะถูกต้อง เส้นหน้าเส้นหลัง เวลาเลี้ยวเนี่ยอ๋อแต่ไม่เป็นไรมันเลี้ยว แต่มันก็เป็นนะ เกี่ยวกับการเลี้ยว เราก็ย้ายย้ายให้มันพอดีนะครับ ตรงนี้เซตเซตเพื่อให้เกิดความสมดุลของตัวหน้ากับตัวหลัง เพราะว่า ถ้าเราไม่เซตไปท่านก็ต้องไปเซตเองเอาไว้หน้า น้ำมันจะท่วมอีกนี่ ดูเขา ดันน้ำมันมาแรงไว้เรียกว่าไล่น้ำมันเบรกมาพร้อมใช้อะ แต่ว่าเราอ่ะมันไม่พร้อมใช้ เราก็เลยต้อง ทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยว พอปลดปุ๊บมันก็จะพุ่งปี๊ด เอานี้มาลองดู น้ำมันเบรกท่วมนะครับ เห็นไหม ไหลเลย นะครับ น้ำมันเบรกไหลเราก็เอาตัว เอาตัวนี้มาใช้ตัวนี้ก่อน เปลี่ยนสายย้ายสาย นะครับ น้ำมันเบรกเลอะเทอะ แต่ก็ต้องทำนะครับตรงนี้นะครับ เอาให้มันพอดีอ่ะ นี้หนึ่งเส้น เบรกหน้าเบรกหลัง สายเบรกหลัง ก็เอานี้ใช้ใช้ตรงนี้ไปเลย ใช้ตัวนี้ไปเลยนะครับ นี่ออกแล้วเราก็ต้องเอาตัว นี้มาใส่ น้ำมันเบรกท่วม ไม่ใช่น้ำมันเบรกรั่ว ตัวนู้นเอาไปไว้ข้างหน้า มันเบรกท่วม เบรกรั่ว ต้องกลับด้าน ด้วยนะครับ เออเป็นบานที่ช่อง ที่ ขัดรั่วดีกว่า ภาชนะรั่ว ตัวนี้ต้องกลับด้านเพราะว่าเวลาเลี้ยวเนี่ยมันจะต้องแอนออก ครับ ก็ท่าน ทำให้ระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวท่านไป ไปใช้งานนะครับก็ต้องไปแก้ไขตรงไหนรั่วก็ต้องอุดต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันเป็นงาน ดี ไอ วาย งานสร้างของใหม่ที่ประกอบมาให้ นะครับ มันท่วมเลย เนี่ยอยู่ก็น้ำมันก็ต้องอย่างนี้แหละครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ต้องหาวิธี วิธีต่อ เราต้องมี ข้อต่อสามทางอีกชุดหนึ่ง ครับในการมาต่อเพื่อให้ เบรกทำงาน โอเคเนาะ ผ่านไประดับหนึ่งก่อนเดี๋ยว แก้ไขไปเรื่อยๆ ตัวนี้นะครับเบรกหน้า เบรกในเวลาปลดเบรกแล้วมันจะต้อง มาเป็นเบรกหน้าด้วยเบรกหลังด้วย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปไว้ด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นด้านหลัง เราก็ดึงไปด้านหน้านะครับเอาสายสายเนี่ยย้ายได้ ย้ายได้หมดเลย นะครับ เพียงแต่จะต่ออย่างไรเท่านั้นเอง ทีนี้เราก็เอามาใส่ให้ เดี๋ยวประกอบเข้าที่ก่อนเราใส่ใส่เบรกเนี่ยใส่สายเบรกเนี่ย ของใหม่เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ได้นะครับย้ายสายจริงๆเวลาที่เราทำงานนะครับเรา เราไม่ได้ใช้ไอ้ตัวนี้ นะครับ คือหมายถึงว่าเวลาที่เราทำงานเนี่ยเราวางแท็กซี่วางตำแหน่งก่อน นะครับวัดระยะความสูงนะครับวางตำแหน่งว่าเราจะใช้ ความกว้างของ ตัวรถเท่าไหร่แท็กซี่เท่าไหร่หนาเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ เวลาในตอนนั้นนะครับเราจะต้องปล่อยตัวนี้ห้อยลงล่างหรือ ว่า ต้องเอาสายออกก็ดีนะครับเอาเบรกออกเลยก็ดีนะครับเราใส่เบรกทีหลังนะครับจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น หรือจะใส่ไปเลยก็ได้สำหรับช่างที่ชำนาญงานแล้ว คือเราเอาสายเบรกสายน้ำมันเบรกเนี่ยมาใส่ให้ดู นะครับตรงนี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับก็คือเราย้ายสายตอนที่มีน้ำมันเนี่ยมันจะเลอะเทอะเลอะหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น เราเวลาถ้าเรายังไม่ได้ติดตั้งบนรถนะครับรถก็จะอยู่ภายในบ้านในบริเวณพื้นที่ที่สะอาด เราควรจะถอดถอดเบรกเลยนะครับยกทั้งชุดถอดซ้ายขวาย้ายไปข้างหน้าย้ายไปข้างหลังกรณีที่เราจะย้ายก็คือตัวเนี้ยมันอยู่ เรียกว่าเวลาเราขับเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยมันจะสั้น เส้นนู้นมันจะยาวนะครับเวลาเราขับอยู่ด้านหน้าเราก็ต้องเอาเส้นยาวไว้ด้านหลังเราทำที่นั่งขับอยู่ด้านหลังก็ต้องเอาเส้นยาวไปไว้ด้านหน้านะครับเพื่อให้เกิดความสมดุล ทีนี้เรื่องสายยาวสายสั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าสายยาวเนี่ยอยู่ข้างหน้าเพราะว่าเวลาเราเลี้ยวเนี่ยมันจะดึงมันจะตึงนะครับ และถ้าเกิดสายสั้นเนี่ยเวลาเรา เลี้ยวมันตึงสายยาวมันเลี้ยวมันจะไม่มีปัญหานะครับตรงนี้เราก็เลย ทำแบบนี้ให้นะครับ แล้วก็ สายสั้นสายยาว นะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเรา จัดชุดให้เนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ชุดหลังเนี่ยจะต่อสายไปให้แต่ชุดหน้าเนี่ยเราจะต้องหาสาย หาอุปกรณ์ให้แต่ว่าท่านต้องไปประกอบเองนะครับเพราะว่าเป็นผลเนื่องจากการประกอบการติดตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ครบท่านต้องไปใส่เองก็ได้นะครับเราจะลองประกอบดูก่อนแล้วก็ถอดออก นะครับหรือจะใส่ไปเลยก็ได้นะครับตรงนี้ เพราะว่าถ้าเราลองก็คือใส่ไปเลยแต่ถ้าไม่ได้ลองนะครับเราก็จะยังไม่ใส่ให้เพราะเวลาที่ท่านติดตั้งมันจะไม่สะดวกนะครับก็จะดูในคลิปต่อไปนะครับ คลิปถัดไปเราก็จะใส่แหนบ พวกแหนบแหนบสามชั้นแหนบห้าชั้นนะครับ แหนบยาว สี่สิบห้าเซนห้าสิบเซน เจ็ดสิบเซนมีหลายขนาดนะครับตรงนี้แหนบเพราะฉะนั้นแหนบก็จะต้องประกอบด้วย สายรัดตรงเตงมี ยูแคมอะไรพวกนี้อันนี้นะครับ มีหลายอย่างนะครับประกอบกันตัววางแหนบนะครับ เนี่ย คือ ยู ตัว ยู เนี่ยจะต้องวางเดี๋ยวอันนี้มาดูคลิปถัดไปนะครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ลาไปแค่นี้ก่อนเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ